เกาะค่ะ
ไปเกาะอะไรกันคะ
ไปเกาะอะไรนะพ่อเกาะเกาะกรูเกาะกรูเกาะกรูค่ะ
เกาะกูดเหรอคะ
จังหวัด จังหวัดตราดจังหวัดตราด
จังหวัดตราด เช็คอินที่เอาเคาน์เตอร์ F Fox นะคะ ไปนำไปเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
เราอยู่ที่กินข้าวค่ะตอนนี้
อยู่ที่กินข้าว โอเค
ทุกคนว่าวันนี้หนูต้องกินอะไรดี
ไปดูสิคะว่ามีอะไรกินค่ะ
แม่จ๋ามีอะไรเหรอ
นี่คือข้าวต้มมัดค่ะลูก
อ๋อข้าวต้มมัดที่หนูชอบกินใช่ไหม
ทานไหมคะ อ่ะไปสำรวจก่อน
มีมาม่าด้วยค่ะ
มีมาม่าด้วย
พ่อหนูชอบกินมาม่า
หนูเอาหมูสับไหม
แม่อ่าน
อ่าฮะ แล้วก็มี โอ้ มีกะหรี่ปั๊บไก่
แม่รออยู่ตรงนี้นะ
มีพายไส้กรอกไก่ มีพายเห็ดเยอะแยะเลยค่ะ เรากำลังจะไปไหนกันคะ
ไป เกาะ
เกาะอะไรคะ
เกาะกรูด
เกาะกรูดเหรอคะ ชื่อโรงแรมอะไรนะคะ
ชื่อโรงแรมโซเนวา
เก่งมาก เดี๋ยวเจอกันที่เกาะกูดค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ อ่า ไปไหนล่ะคุณ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ไหนละคน
มาวิ่งไปสิ
ไป <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นหน้าหน่อยไหม
<laughs>
มาสวัสดีค่ะแล้วไปเอาสิ
อันนี้เป็นพาสปอร์ตของน้อง เป็นรีสอร์ทที่เหมาะกับเด็กมากนะคะคุณผู้ชม
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวมาเพ้นนะคะ
<laughs> เด็กเพียบ ไปทางไหนเรา ข้างหน้าค่ะพ่อ
ค่ะทุกคนยังไม่ได้ดูห้องกันใช่ไหมคะ ตอนนี้หนูก็ไปเพ้นหน้ามานะคะ ก็ไปดูห้องกันเล
ไป
ย ทุกคนอาจจะดู เขาหนูนะคะ ว่าเขาหนูมันไม่แหลมเท่าไหร่ นี่นะคะ เป็นโค้งๆเลยค่ะ เหมือนบันไดโค้งเลย นี่นะคะท่านผู้ชมสระว่ายน้ำของเราตรงนั้นก็เป็นชายหาด เป็นชายหาดของเรานั่นเอง
เดินไปได้เลยเหรอคะ
เดินได้เลย ไหนดูห้องนี้สิ นี่ค่ะห้องนั่งเล่น เอาเปิดยากนิดนึงค่ะ
มาทางนี้ก่อนค่ะ
เหมือนเป็นตัวจริงมาก
มันคืออะไรคะ
มันเป็น ที่ขัดเท้านะคะ ตอนเราไปเดินชายหาดมา
อ่าฮะ
ทรายติดเท้า
ค่ะ เป็นเม่นช่วยทำความสะอาดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
อันนี้เม่น อันนี้เม่นนุ่มๆนะคะ
แม่นุ่มๆค่ะ
เข้ามากันเร็ว
ไหนหนูนอนเตียงไหนคะ
หนูนอนเตียงหนู
พ่อกับแม่นอนเตียงไหนคะ
นอนเตียงนี้
โอเค อันนี้จะเป็นห้องขนมหวานนะคะ ตอนนี้เรากำลังไปไหนกันคะลันลนา
ไปไฮที
ไปไฮทีเหรอคะ
สูงค่ะนะคะสูงค่ะ
เดี๋ยวพ่อกลัว
ค่ะ
ขอบคุณครับ
กำลังตอนนี้กำลังยังไงอยู่คะ
กำลังขึ้น
กำลังเลื่อนขึ้นเหรอคะ
กระดิ่งนู่นวิวดีมากเลย
กลัว ยิ่งหัวเราะยิ่งน่ากลัว
ไหนดูดิ โอ้ยขาอ่อนไปหมดเลย
<laughs>
โอ้ my god อาเดี๋ยวทำอะไรเนี่ย
เสฉวน ปูเสฉวนแล้วก็ปูยักษ์
ว้าว
มีชีวิตอยู่นะคะ
นี่คือปูเสฉวนที่เกาะกูดค่ะ ตัวใหญ่มาก เคยเห็นปูเสฉวนตัวใหญ่ขนาดนี้ไหม ตัวใหญ่มาก กำลังจะไปไหนกันคะ
ตอนนี้เราไปกินอาหารยี่
ปุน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 
ทุกคนทำมาจากไหน
แต่ยังดูเชฟเชฟทำอ่ะ
หนูไปยืนดูได้ลูก
ไม่รู้คนเดียวเหรอ
ว้าว
ไหนไม่นั่งฝั่งไหน จะได้ถ่ายรูปให้น้องฝั่งนู้นด้วย
Sunrise sunset Sunrise sunset ว้าว
เราไปเซาปีกันค่ะอุ้ยพ่อรู้อะไรดูใหญ่มาก
ไปไปค่ะเดินค่ะ
ขณะนี้ลันนาและพ่อของเขา ว้าว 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 สับมาสับสับ full turn full turn นี่แน่ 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 โอ้ยโอ้ย
วิดีโอนะ
สวัสดีค่ะพ่อพาเรามาเล่นน้ำกลางทะเล
น้ำ